ก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยครับพบกับผม Panzer Siam ในตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง starter ลำสุดท้ายกันแล้วนะครับ ก็ผมเองก็รู้สึกยินดีนะครับที่หลายคนให้ความสนใจกับรายการนี้ในระดับหนึ่งเลยครับ แต่ไม่ต้องห่วงครับ เราสาวน้อยเรือรบกำลังรอท่านอยู่ ขอให้ทุกท่านใจเย็นๆกันไว้ก่อน และถ้าเป็นไปได้ก็ช่วยกด sub กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยกันครับ เพื่อไม่เป็นการเสียนาฬิกา ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Azur Lane Ship Profile IJN Ayanami
Ayanami です。鬼神とよく言われるのです。よろしくです。
IJN Ayanami เป็นเรือพิฆาตคลาสฟูบุกิ เริ่มวางกระดูกงูในวันที่ 20 มกราคม 1928 ก่อนสงครามโลกครั้งที่ 2 จะอุบัติขึ้น 11 ปี โดยที่บริษัทที่รับต่อนั่นก็คือฟูจินะทาเกะชิปยาร์ดณ เมืองโอซาก้า ประเทศญี่ปุ่น โดยที่รหัสหมายเลขนั่นก็คือ 45 โดยที่คลาสฟูบุกิจะแบ่งออกเป็น type ทั้งหมด 3 type โดยที่ Ayanami นั้นเป็นพี่คนโตสุดของ Type 2 จากบรรดาพี่น้อง 10 คน สำหรับใน Azur Lane นั้นฟูบุกิ Type 2 นั้นปรากฏอยู่ในเกมทั้งหมดแค่ลำเดียว นั่นก็คือ Ayanami
อยู่คนเดียวอยู่ลำพังท่ามกลางผู้คนเป็นหมื่นล้าน มีคนมากมายรอบตัวฉัน แต่ยังอ้างว้างหัวใจเหลือเกิน
โดยวันที่ปล่อยลงน้ำคือวันที่ 5 ตุลาคม 1929 ก่อนสงครามโลกครั้งที่ 2 จะอุบัติขึ้น 10 ปี และเริ่มประจำการในวันที่ 30 มิถุนายน 1930 ก่อนสงครามโลกอุบัติขึ้น 9 ปี โดยลักษณะทางกายภาพของ Ayanami นั้น ระวางขับน้ำอยู่ที่ 1,750 ลองตัน และระวางขับน้ำสูงสุด 1,780 ลองตัน ในเวลาต่อมา Ayanami ได้รับการปรับปรุงครั้งใหญ่ทำให้ระวางขับน้ำถูกเพิ่มขึ้นเป็น 2,050 ลองตัน ระวางขับน้ำสูงสุดอยู่ที่ 2,080 ลองตัน ความยาว 118.41 เมตร ความกว้าง 10.4 เมตร ความเร็วสูงสุด 38 นอต อัตรากำลังพล 219 นาย อาวุธ ปืนใหญ่ขนาด 127 มิลลิเมตร 6 กระบอก ปืนต่อต้านอากาศยาน 25 มิลลิเมตร 22 กระบอก ปืนต่อต้านอากาศยานขนาด 13 มิลลิเมตร 10 กระบอก ตอร์ปิโดขนาด 610 มิลลิเมตร 9 กระบอก depth charge 36 อัน ในช่วงระหว่างการต่อเรือของ Ayanami นั้น ก็ได้เกิดเหตุการณ์ที่เรือหลายๆลำในกองทัพญี่ปุ่นมีรอยแตกร้าวขนาดใหญ่ในตัวเรือ ที่เกิดจากสภาพอากาศอันเลวร้ายทำให้กองทัพเรือญี่ปุ่นในเวลานั้นถูกนำไปปรับปรุงใหม่ให้มีน้ำหนักเบาลง และเสริมความแข็งแกร่งของตัวเรือ ซึ่ง Ayanami เองก็ได้รับผลการปรับปรุงครั้งนั้นด้วยเช่นกัน Ayanami ได้เข้าประจำการกับกองเรือที่ 19 ภายใต้สังกัดของกองเรือที่ 2 แห่งจักรวรรดิญี่ปุ่น พร้อมกับพี่น้องของเธออย่างอุรานามิ ชิคินามิ และอิโซนามิ ในช่วง 1937 Ayanami ได้เข้าร่วมสงครามจีนญี่ปุ่นครั้งที่ 2 โดยที่ Ayanami นั้นทำหน้าที่คุ้มกันการยกพลขึ้นบกที่เซี่ยงไฮ้และหางโจว จากนั้นในปี 1940 Ayanami ได้รับหน้าที่เป็นเรือลาดตระเวนคุ้มกันการยกพลขึ้นบกบริเวณทะเลจีนตอนใต้ หลังจากการจู่โจมที่เพิร์ลฮาร์เบอร์ของกองเรือจักรวรรดิญี่ปุ่น Ayanami ได้เข้าร่วมกับกองเรือพิฆาตที่ 19 ภายใต้สังกัดกองเรือที่ 1 แห่งจักรวรรดิญี่ปุ่น โดยที่ Ayanami นั้นถูกส่งไปยังเขตกองเรือคุเระเพื่อเข้าร่วมปฏิบัติการยกพลขึ้นบกในยุทธการมาลายา ในวันที่ 19 ธันวาคม 1940 Ayanami ได้ตรวจพบเรือดำน้ำเนเธอร์แลนด์ HNLMS O20 บริเวณทางตะวันออกเฉียงเหนือของโกตาบารู โดยที่มีอุรานามิและยูกิริเข้าร่วมการไล่ล่าในครั้งนี้ และได้ทำการจม O20 ไปได้สำเร็จ หลังจากทำการจม O20 ไปได้สำเร็จ Ayanami ได้ทำการเข้าช่วยเหลือเชลยจากการจมมาได้ทั้งหมด 32 นาย ในเวลาต่อมา Ayanami ได้เข้าร่วมใน Operation L โดยในระหว่างปฏิบัติงาน Ayanami ได้พุ่งชนเข้ากับแนวปะการังบริเวณหมู่เกาะอานัมบาส ส่งผลทำให้ Ayanami นั้นต้องออกจากปฏิบัติการกลางคัน โดยต้องกลับไปยังอ่าวกามารานเพื่อทำการซ่อมแซมฉุกเฉิน ในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ 1941 Ayanami ได้ทำการเข้าช่วยเหลือโชไคที่เกยตื้นบริเวณอ่าวไส้งอน ในช่วงมีนาคม Ayanami ได้เข้าร่วม Operation T และ D โดยจะทำหน้าที่เป็นเรือลาดตระเวนและคุ้มกันพอร์ตบลายในช่วงวันที่ 13 จนถึง 22 เมษายน ในช่วงวันที่ 4 ถึง 5 มิถุนายน Ayanami ได้เข้าร่วมยุทธการมิดเวย์ในฐานะส่วนหนึ่งของกองเรือหลักของพลเรือเอกอิโซกุโระ ยามาโตะ โดยที่ Ayanami นั้นได้เดินทางจากเกาะอามามิไปยังเขตกองเรือมาโกะเพื่อทำการวางแผนโจมตีมหาสมุทรอินเดีย แต่แผนการนั้นถูกยกเลิกไปเนื่องจาก Operation Guadalcanal โดยที่ Ayanami นั้นได้รับคำสั่งใหม่ให้เคลื่อนกองเรือไปยังทะเลสาบชุก โดยที่การเดินทางมาถึงอยู่ในช่วงปลายเดือนสิงหาคม ในระหว่างนั้นก็เกิด Operation Battle of Eastern Solomon ในช่วงวันที่ 24 สิงหาคม Ayanami ได้ทำหน้าที่คุ้มกันกองเรือเสบียงไปยังกัวนาคาแนลในปฏิบัติการขนส่งเสบียงโตเกียวเอ็กซ์เพรส โดยที่ปฏิบัติการครั้งนี้ Ayanami นั้นได้ทำหน้าที่ในช่วงตุลาจนถึงพฤศจิกายน โดยศึกสุดท้ายของ Ayanami นั้นได้เริ่มต้นขึ้นช่วงวันที่ 14-15 พฤศจิกายน 1942 ในยุทธการ Battle of Guadalcanal ครั้งที่ 2 โดยที่ Ayanami นั้นทำหน้าที่เป็นเรือคุ้มกันเสบียงในช่วงเวลานั้น โดยในตอนนั้น Ayanami นั้นได้เข้าร่วมกับกองเรือลาดตระเวนภายใต้การบังคับบัญชาการของพลเรือตรีคินทาโร่ อิชิโมโตะ โดยมีเรือลาดตระเวนเบาเซนไดเป็นเรือบัญชาการ ซึ่งในระหว่างนั้นพลเรือตรีวิล เอ ลีแห่ง Task Force 64 ได้ตรวจพบเข้าบริเวณเกาะซาโว โดยฮาชิโมโตะสั่งกองเรือเคลื่อนตามเข็มนาฬิกา ในทางกลับกันฮาชิโมโตะกลับสั่งการให้ Ayanami เคลื่อนทวนเข็มนาฬิกาเพียงลำพัง โดยฮาชิโมโตะหวังให้ Ayanami นั้นกำจัดเรือพิฆาตของศัตรูให้ได้ เมื่อฮาชิโมโตะพบกับกองเรือของวิล เขาออกคำสั่งให้โจมตีในทันทีทำให้ Ayanami นั้นต้องเป็นคนเปิดในการโจมตีครั้งแรกพร้อมกับอีกหนึ่งกองเรือของพลเรือตรีซูซูมุ คิมุระ ในการปะทะเรือพิฆาต USS เวคินได้ตรวจพบ Ayanami เข้า แต่หลังจากนั้นได้ไม่นานก็ตรวจพบเข้ากับนาการะทำให้เรือพิฆาตฝั่งญี่ปุ่นนั้นเริ่มเปิดฉากการโจมตี ส่งผลทำให้เวเคนเพรสตันจมลงในทันที ส่วน USS เบนแฮมและกาวินได้รับความเสียหายอย่างหนัก ส่งผลทำให้กองเรืออเมริกันต้องสูญเสียเรือพิฆาตในการรบในช่วงแรกๆ ในขณะเดียวกัน USS Washington ได้ตรวจพบ Ayanami เข้า เมื่อเห็นดังนั้นพลเรือตรีวิลได้สั่งการยิงถล่มใส่ Ayanami ด้วยห่าฝนกระสุนจากวอชิงตันเพื่อเป็นการเซ่นล้างแค้นให้กับเรือพิฆาตที่เหลือที่จมลง ส่งผลทำให้ Ayanami ได้รับความเสียหายอย่างหนักจากห่าฝนกระสุนของวอชิงตันและลูกเรือ 27 คนเสียชีวิตในการโจมตีครั้งนั้น แม้จะได้รับความเสียหายอย่างหนัก Ayanami ยังมีโอกาสอีกหนึ่งครั้งในการโต้คืน เธอจึงทำการยิงโต้กลับไปหนึ่งนัด
鬼神の力、味わうがいい。
何？私がどれくらい強いか見てみたい？
แต่กระสุนนัดนั้นไร้ซึ่งปาฏิหาริย์กระสุนนัดนั้นพลาดเป้า เมื่อเรือเสียหายหนักทำให้นาวาโทเอจิซากุมะสั่งการให้ทุกคนสละเรือ โดยที่ลูกเรืออีก 30 คนสามารถหลบหนีขึ้นฝั่งไปยังโกยาคาแนลได้สำเร็จ ส่วนที่เหลือนั้นถูกช่วยโดยอุรานามิ ซึ่งรวมไปถึงตัวนาวาโทซากุมะด้วยเช่นกัน หลังจากวอชิงตันได้จัดการ Ayanami ลงจนสิ้นสภาพในการรบ เธอจึงเบี่ยงเบนเป้าหมายไปโจมตีเรือประจันบานคิริชิมะจนทำให้คิริชิมะนั้นต้องจมลงไป จนในคืนวันนั้น หลังจาก Battle of Guadalcanal ครั้งที่ 2 ได้สิ้นสุดลง อุรานามิได้ทำการจม Ayanami ลงโดยการยิงตอร์ปิโดเพียงหนึ่งลูก และ Ayanami จมลงในเวลาตี 2ของวันนั้น ณ เวลานั้นไม่เพียงแค่ปิดตำนานของ Demon of the Solomon ลง ซึ่งเป็นเวลาเดียวกันที่ระฆังโบสถ์ทั่วสหราชอาณาจักรได้สั่นขึ้นอีกครั้ง เพื่อฉลองชัยชนะที่ศึกเอลอาลาเมนซึ่งเป็นการส่งเหล่าผู้กล้าสู่สรวงสวรรค์
You are wondering, are you? Just follow the path. I will reveal something new. Just follow the path. I will reveal the truth to you, little one.
ในเวลาต่อมาวันที่ 15 ธันวาคม 1942 Ayanami ได้ถูกลบออกจากรายชื่อเรือรบแห่งกองเรือจักรวรรดิญี่ปุ่นไป ซึ่งเป็นเวลาเดียวกันกับที่ Battle of Mount Austin ได้เริ่มขึ้น ถึงแม้ชื่อจะถูกลบออกไป แต่ Ayanami นั้นได้ทิ้งตำนานของจอมอสูรแห่งโซโลมอน และเป็นการปิดม่านลง สำหรับ Ayanami แล้ว art ของ Ayanami นั้นจะไม่ใช่คุณ Kaede เป็นคนวาดครับ แต่จะเป็นคุณโอซุกิโคโยะโดยที่คุณโคโยะครับก็เคยวาด art ให้กับเรือลำอื่นครับ เช่น U47 หรือน้องโยนานั่นเอง โดย art ที่คุณโคโยะได้วาดให้กับ Ayanami นั้นให้มีลักษณะของเธอนั้นมีผมสีส้มหม่นอ่อน ดวงตาสีส้ม มีเขาจักรกลขาวแดง ซึ่งเป็นลักษณะที่ตรงกับฉายาของ Demon of Solomon การแต่งกายของ Ayanami นั้นจะคล้ายกับเครื่องแบบญี่ปุ่น แต่ชุดจะถูกลดขนาดลงมาให้สามารถเห็น กูควรจะพูดประโยคนี้ดีไหมวะ เอาไว้ว่ากูเห็นหน้าท้องของ Ayanami แล้วกัน ส่วนกระโปรงจะสั้นลงปิดต้นขา โดยที่ปลายกระโปรงที่มีแถบคาดสีน้ำเงิน เข้มสลับขาว 2 เส้น ขาขวาของ Ayanami นั้นจะมีผ้าพันแผล ซึ่งเป็นการบ่งบอกว่าเป็นเกิดจากข้อผิดพลาดในการออกแบบที่มีการตรวจพบรอยแตกร้าวขนาดใหญ่ในตัวเรือของจักรวรรดิญี่ปุ่นนั่นเอง อุปนิสัยของ Ayanami เป็นคนพูดน้อย เงียบขรึมและไม่ค่อยแสดงสีหน้ามากนักทำให้เธอถูกมองว่าเป็นคนที่ค่อนข้างเข้าหาได้ยาก แต่นิสัยลึกๆของ Ayanami นั้นก็มีด้านอ่อนโยนอยู่บ้าง ขี้อาย และก็บางครั้งอาจจะมีเรื่องที่นางไร้เดียงสาไปบ้าง แต่ถึงกระนั้นครับก็มีอยู่สิ่งหนึ่งครับที่ Ayanami ชอบมากที่สุดนั่นก็คือความเงียบสงบ และตัวเธอก็เป็นเกมเมอร์ด้วยครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำงาน การต่อสู้ หรือการเล่นเกมก็ตามครับ Ayanami จะเป็นคนที่มีสมาธิและความมุ่งมั่นในการทำอย่างใดอย่างหนึ่งค่อนข้างสูงมากเลยครับ ถึงแม้ Ayanami จะดูท่าทางจะเข้ากับใครคนอื่นไม่ได้ แต่ลึกๆแล้ว Ayanami นั้นเป็นคนที่ใส่ใจเพื่อนพ้องมากเลยครับ แม้อาจจะไม่ได้แสดงออกมากมายนักเท่ากับจาวาลิน แต่ Ayanami นั้นก็เป็นคูดาเระที่น่ารักอีกหนึ่งคนครับ ผู้ให้เสียง Ayanami คือคุณโยไทจิ ซึ่งคุณไทจิก็ให้เสียงพากย์อีกลำหนึ่งครับ นั่นก็คือโรดี้จาก Royal Navy สำหรับงานพากย์ที่คุณไทจิมีก็จะมีตั้งแต่ Deep Color จาก Arknights ซูเฟียจากเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสลามไปซะแล้ว และอาคาเนะจาก Chainsaw Man จำนวนตอนที่ Ayanami ปรากฏตัวใน Azur Lane Slow Ahead รวมตอนพิเศษทั้งหมด 212 ครั้ง โดยปรากฏตัวครั้งแรกในตอนที่ 1 ส่วนการปรากฏตัวแบบโซโล่เดี่ยว คือตอนที่ 56 ตอนที่พบกับอีเกิลกับ
Holy Jesus. What is that? What the fuck is that?
โฮวี่ ฮาวี่ โฮวี ที่จริงควรจะเรียกว่าฮาวครับ ตามภาษาสกอตแลนด์
กูเกลียดภาษาสกอตแลนด์
And if you think you're better than me, you're another thing.
โดยตอนล่าสุดที่ปรากฏตัวคือตอนที่ 153 ตอนที่พบกับ I404 หรือน้องชิโยชิ
ถ้ากูเอาภาพน้องมาลงนี่กูคงจะโดนเรื่อง YouTube แบนแน่ๆเลย กูต้องเซ็นไว้ก่อน ไม่งั้นกูซวย
สำหรับ Ayanami นั้นก็มีสกินพิเศษที่ไม่สามารถปลดล็อกได้ด้วยวิธีปกติอยู่นะครับ จะมีหลักๆอยู่ทั้งหมด 3 สกินนั่นก็คือ Nico Nico Ayanami Coven of Crow Ayanami และ Off Duty Battle Station Gear Ayanami ซึ่งสำหรับสกินแรกอย่าง Nico Nico Ayanami เป็นสกินที่สามารถปลดล็อกได้ในเฉพาะเซิร์ฟ JP หรือเซิร์ฟญี่ปุ่น โดยการปลดล็อกสกินนี้จะปลดล็อกในช่วงอีเวนต์ Recently Ayanami Scene Event Nico Nico Collaboration Event โดยการปลดล็อกจะต้องทำเป็นภารกิจรายวันครบทั้ง 7 ภารกิจจึงจะสามารถปลดล็อกได้ โดยที่อีเวนต์นี้จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 30 พฤศจิกายน จนถึง 7 ธันวาคม 2017 ส่วน Convent of Crow Ayanami จะสามารถปลดล็อกได้จากการซื้อ Anime Blu-ray First Place Edition Volume 4 Bonus และสกินสุดท้ายอย่าง Off Duty Battle Station Gear สามารถปลดล็อกได้จากการซื้อ Azur Lane Slow Ahead Animation Blu-ray Limited Edition Volume 1 Bonus สำหรับเซิร์ฟ CN หรือเซิร์ฟจีน ก็มีอีเวนต์เฉพาะหลายๆอีเวนต์ครับ ซึ่งรวมไปถึงสกิน แต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกอย่างของคำว่า CN จะสามารถมีแบบถาวรได้ครับ โดยเฉพาะสกินบางอันครับสำหรับสกิน Ayanami ครับ ก็จะมีสกินอย่าง Rock and Demon Nightfall Remain และ Disarming Deep Blue ซึ่งสำหรับ 3 skin นี้ทางจีนไม่สามารถปลดล็อกได้โดยการซื้อครับ ซึ่งสาเหตุนั้นอันนี้ผมก็ไม่ทราบครับ ซึ่งถ้าใครรู้ก็สามารถอธิบายได้ใต้ล่างคอมเมนต์ได้เลยครับสำหรับใครที่ลองสังเกตตอนเข้าเกมหรือเริ่มเกมใหม่ๆครับเรือ starter ของเซิร์ฟ EN กับ CN เรือ starter ที่เราให้เลือกจะมี 3 ลำนั่นก็คือ ลาฟี่ จาวาลิน และนิมิ ส่วน Ayanami นะครับ การจะได้นางมานั้นจะมีหลายวิธีครับ เริ่มตั้งแต่การสร้างจาก Light Construction หรือจะเป็นการ drop จากด่านต่างๆ ในด่านฟาร์ม หรือง่ายๆครับ คือไปปลดล็อกจาก Collection นั่นเอง ส่วน Serve JP จะมีให้เลือกนั่นก็คือ Laffy Javelin และ Ayanami ส่วนนิมินั้นก็ถูกแทนใน Collection แทนครับ <laughs> ก็เป็นไปได้ครับว่าต้นกำเนิดมีมของนิมินั้นอาจจะมาเริ่มจากที่นี่ก็ได้ ใครจะไปรู้
Oh, that's good. I keep having this nagging feeling that I've forgotten something.
Hey, if you forgot it, it probably wasn't all that important.
Yeah, I guess.
สำหรับสิ่งที่ Ayanami นั้นเก่งกว่าเรือ starter ลำอื่นๆอีก 3 ลำ นั่นก็คือ damage ตอร์ปิโดสูงสุดต้นเกมอยู่ที่ 98 ซึ่งสาเหตุที่เป็นแบบนั้น เนื่องจากอีเวนต์ Second Battle of Guadalcanal ที่ Ayanami นั้นสามารถกำจัดเรือพิฆาตฝั่งอเมริกันด้วยตอร์ปิโดไปได้ถึง 2 ลำ จึงทำให้เป็นการอ้างอิงในส่วนนี้นั่นเองครับ หากเราลองเทียบทั้งวันวางกระดูกงู วันปล่อยลงน้ำ และวันประจำการของเหล่าเรือ starter ครับ Ayanami ครับก็จะกลายเป็นเรือที่เก่าแก่ที่สุดในบรรดาเรือ starter ทั้งหมดครับ โดยที่ระยะเวลาประจำการของ Ayanami นั้นจะยาวนานที่สุดในบรรดา starter ครับ นั่นก็คือ 13 ปี
แต่ถ้านับลาฟี่ทูมันจะกลายเป็นว่ามันจะไม่แฟร์นะเว้ย
ก็จบไปกันแล้วครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่สำหรับใครที่รอโปรเจกต์นี้ให้จบพอดีว่าผมเนี่ยจะบอกว่า <laughs> ช่วงที่ทำคลิปเนี่ยมันตรงกับ LL World 2025 ครับ แล้วก็มีอีเวนต์แบบมันเกิดหลายๆอย่างครับทำให้การทำคลิปเขียนสคริปต์หรือแม้กระทั่งอัดเสียงมันช้าไปทั้งหมดครับ ซึ่งผมคิดว่าคลิปนี้ลงปุ๊บ อีเวนต์ World คงน่าจะจบพอดีต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ และต้องขออภัยสำหรับชาว TikTok ด้วยเช่นกันครับ ที่เหล่าสาวๆที่ท่าน request ไปทั้งหมด อาจจะมาช้าด้วย ก็ต้องขออภัยอีกครั้งด้วยครับ ไม่ว่ายังไงก็ตามครับ ท่านก็สามารถ request ทิ้งเอาไว้ได้เลยครับ ผมยังคงเก็บ request ทั้งหลายเอาไว้ต่อครับ ซึ่งตอนนี้เราเรือ starter ทั้งหมดกับผมก็ทำครบหมดแล้วครับ และผมขอบอกไว้ว่าเรือลำถัดไปคือ first request in TikTok สามารถไปหาได้เลยครับ ในคลิปในช่อง TikTok ของผม ซึ่งเรือลำนี้ก็จะเป็นการเริ่มซีซั่น ยาวอีกครั้งของ Azur Lane Ship Profile ด้วยเช่นกัน และก็คำขอร้องจากกระผมครับ ช่วยอดทนรอหน่อยนะครับ อาจจะนานสำหรับตอนนี้กระผมขอตัวลาไปก่อน We will see you in the headquarters.